นี้นะคะชิคจะพาทุกคนไปทานเป็ดปักกิ่งกันค่ะ ราคาตัวเกือบหมื่นบาทเลยนะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ จะพาไปดูกันค่ะ คือที่นี่นะคะ คือเป็ดเขาตัวใหญ่มากเลยทุกคน แล้วเขาว่าจะเสิร์ฟทั้งหมด สาม เมนูนะคะ เมนูแรกนะคะ ก็คือจะเป็นเป็ดปักกิ่งค่ะ คือเขาก็จะมาแร่เนื้อให้เราดูนะ แบบข้างๆโต๊ะเลยค่ะ แล้วแบบเขาก็จะมีแป้งนะคะ ที่อุ่นร้อนมาแล้วทุกคน ที่ชิคชอบที่สุดนะคือเครื่องเคียงเขามีทั้งหมด หก อย่างแล้วก็ สาม ซอสเลยค่ะ มีทั้งมะละกอนะคะ แตงกวาพริกแดงค่ะ สับปะรดนะคะ ส้มโอ ต้นหอมนะคะ แล้ว สาม ซอสทุกคน อยากจะบอกคือมันเป็นซอสบ๊วยที่แบบเข้มข้นมากเลยนะคะ มี black garlic ค่ะ แล้วก็มี seafood sauce นะคะ แนะนำว่าทุกคนต้องใส่ทุกอย่างอะคือชิคนะใส่เครื่องเคียง หก อย่างแล้วก็ สาม ซอสนะคะ ใน หนึ่งคำคือมันอร่อยมากฟินสุดๆทุกคน เมนูที่ สอง นะคะ เป็นเนื้อเป็ดค่ะ ผัดกับ bamboo shoot นะคะ เขาจะมาผัดในกระทะร้อนข้างๆเลยนะคะ ทานคู่กับผักกาดห่อไว้ค่ะ คือเนื้อเป็ดเขาทำมาได้นุ่มมาก แล้วก็แบบรสชาติหอมสุดๆค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ อร่อยมากทุกคน มันจะเป็นฟองเต้าหู้ทอดที่ข้างในนะคะห่อไส้เป็ด มันจะให้ feeling แบบเหมือนข้างในมันเป็นน้ำซุปอะชิคบอกไม่ถูก คือมันแบบเจ๋งมากอะแล้วชิคก็ยังสั่ง pigeon ย่างมาด้วยทุกคน เป็น baby pigeon นะคะ คือเขาย่างออกมาได้กรอบ แล้วก็แบบข้างในนะคะยังมีความจุยซี่แล้วก็รสชาติของ pigeon คืออร่อยมากเลยค่ะ มื้อนี้นะคะ หมดประมาณ หมื่น บาทค่ะทุกคน เป็นเป็ดปักกิ่งที่ชอบมากแล้วติดใจสุดๆนะคะ คือมันเป็นแบบสเปคเลยแบบนี้ต้องแบบนี้เท่านั้นค่ะ